สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวกันย์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ควีนถือดาบ ไพ่แปดดาบนะคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกันย์ลัคนากันย์บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคต ความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกอึดอัดนะคะ อยากจะออกจากตรงนี้ไปนะคะ เราก็รู้สึกแบบไม่รู้จะไปซ้ายหรือไปขวาดีอ่ะ อืม ไม่รู้จะไปรอดไหมนะคะ หรือถ้าหากว่าเราอยู่ตรงนี้เราก็รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึก เอ่อ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน มันบีบรัดหัวใจของคุณ บีบรัดตัวคุณ รู้สึกอึดอัดนะคะ แต่ก็ยังไปจากตรงนี้ไม่ได้นะคะ เนาะ ถ้าหากคุณเอาอารมณ์มาอยู่เหนือ เหนือเหตุผลในการตัดสินใจอะ แน่นอนค่ะว่าความอึดอัดที่มีทั้งหมดอะ มันยิ่งรัดตัวคุณ แล้วคุณก็ยิ่งหาทางออกไม่ได้นะคะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า เอ่อ มีปัญหาล้อมรอบนะคะ เอ่อ คุณต้องอยู่กับปัญหาเหล่านั้น ปัญหาเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้น เอ่อ เพราะคุณสองคน แต่มันเป็นปัญหา เอ่อ ที่คนรอบข้างเข้ามาสร้างนะคะ อาจจะเป็นหนึ่งนะคะ ปัญหาจากสถานการณ์ สถา สถานะทางสังคมนะคะ สอง สถานะทางการงาน สถานะทางการเงิน สาม สิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน ญาติพี่น้อง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าตัวคุณเป็นตัวกลางอ่ะ อืม พอมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมา แล้ว แล้วคุณทำตัวลำบาก อืม นะคะ ประมาณนี้ก็ได้เนาะ หรือคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุยกันมานานละนะคะ ทำความรู้จักกันมานานละแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้มันหยุดนิ่ง มันยัง มันยังเขาเรียกว่าจะเดินหน้าต่อไปก็ไม่รู้จะไปทางไหน จะถอยหลังก็ถอยหลังไม่ได้ ทำให้ อืม อยู่ในช่วงเวลาขั้นตอนของการแบบจะทำยังไงดี จะตัดสินใจยังไงดี จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆนะคะ ในเรื่องราวของความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Temperance นะคะ ไพ่เก้าดาบ อ๋อขอโทษค่ะ เป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ เป็นไพ่สิบดาบค่ะ และเป็นไพ่ Chariot ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โดดเด่นในชาวราศีธนูลัคนาธนู ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม หรืออาจจะเป็นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ไม่มองว่า เอ่อบางคนยังมีการไปไปกลับๆในความสัมพันธ์อยู่ ยังไม่ได้เขาเรียกว่ายังไม่ได้แบบขาดกันอย่างสิ้นเชิงอะนะคะ อืม ตัวคุณยัง ไม่ให้ห้าสิบห้าสิบอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ตรงนี้อยู่ ยังคงไม่ไม่เปลี่ยนใจ ยังคงตัดสินใจไม่ได้ อืม ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ อยู่แบบนี้อยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่ารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะแบบ ไม่ไม่ไม่ได้มีอนาคตเหมือนที่เราต้องการอยากจะให้มันเป็นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสองนะคะ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยไม่รู้สึกว่า ชาวกันบางคนอาจจะเลือกนะคะ ตัดสินใจแล้วแหละนะคะ ไม่อยู่ละนะคะ เลือกที่จะแบบเจ็บแล้วจบดีกว่า อืม เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับ ความสัมพันธ์ที่มีแต่ตัวเราที่ต้อง เขาเรียกว่าอึดอัด รออย่างไม่มีจุดหมายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ปัญหาต่างๆที่รุมล้อม ตัวเราเนี่ย มัน มันเป็นดาบปักอก เป็นดาบปักใจ เป็นดาบที่ทำให้ เขาเรียกว่า ตัวเราต้อง ต้องทุกข์ทรมานมานานนะนะคะ อืม เราเลือกที่จะพอแล้วไม่เอาแล้วไม่สู้แล้วนะคะ สู้ไปก็ไม่รู้จะชนะหรือไม่นะคะ ดังนั้นเราเอาชนะใจตัวเอง เจ็บทีเดียวแล้วให้มันจบเดินออกมาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวกัน อันนี้ก็คือความคิด อ่า ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือความ เขาเรียกว่าสถานการณ์ บรรยากาศที่อาจจะเกิดขึ้น ความคิดนะคะของของชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนมกราคม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกันกับคนที่คุณคิดถึง คุณคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวกันก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกันลัคนากันค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่ของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Lover ค่ะ คุณรักเขานะคะ อืม คือถ้าไม่รักก็คงไม่อยู่มาจนถึงทุกวันนี้เนาะ เออ นะคะ Hierophant ค่ะ บางคนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อืม บางคนมีไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ Empress พระแม่เนาะ สองถ้วยค่ะ คุณรักเขาจริงๆชาวกัน คุณรักเขา คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือเป็นคนที่ เป็นคนที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณน่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่บุญคู่กรรมหรือว่าคู่อะไรก็แล้วแต่ แต่คนคนนี้คือคู่ของคุณนะคะ คุณรักเขาแล้วคุณก็รู้สึกแบบ เอ่อ ไม่มีใครเหมือนเขา ไม่ว่าจะใครที่เข้ามาในชีวิตคุณที่ผ่านมา หรือณปัจจุบันนี้ก็มีคนใหม่ๆเข้ามาเหมือนกัน แต่ตัวคุณไม่สนใจไม่มองเพราะคุณรักคนนี้อย่างเต็มหัวใจจริงๆอะนะคะ อืม เนาะ รักแล้วก็ผูกพัน แล้วก็บางคน รู้จักกันมานานมากๆ สิบ เป็นหลักสิบปี ยี่สิบปีนะคะ อยู่ในชีวิตของกันและกันมานานถึงแม้ว่าจะไม่ได้คบกันเนาะ แต่ก็อยู่ในชีวิตของกันและกันมานาน เห็นกันและกันมานานค่ะ นะคะ บางคนเลิกไปก็กลับมาคบกันอีก เลิกไปก็กลับมาคบกันอีกนะคะ มันเลยกลายเป็นความผูกพันที่เราคุณรู้สึกว่ายังไง ยังไงก็ต้องเป็นคนคนนี้ อืม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนที่ชาวราศีกันลัคนากันคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกันลัคนากัน ขอดูหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สองดาบค่ะ ไพ่ เด็กถือถ้วยนะคะ ห้า เหรียญ และเป็นไพ่หกไม้เท้า ชาวราศีกันลัคนากัน เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เอ่อ ตัวเขาไม่รู้สึกว่าก็รู้ รู้สึกไม่ต่างจากคุณสักเท่าไหร่ แต่ความ รู้สึกแล้วก็ความรักที่มีต่อกันนะคุณให้เขามากกว่านะคะ แล้วมันกลายเป็นว่าตัวเขาอะ ให้คุณ เขาเรียกว่ามัน มัน มันมีการให้และได้รับอย่างไม่เท่าเทียมกันเนาะ ตัวชาวกันเนี่ยให้เขามากกว่าตามหน้าไพ่นะคะ แล้วตัวเขาอะเหมือนกับเป็นฝ่ายที่ได้รับอยู่ตลอดเวลา มันเลยทำให้ตัวเขาอะไม่ค่อยแคร์คุณเท่าไหร่ มันเหมือนกับว่าหันมาเมื่อไหร่ก็เจอ หันมาเมื่อไหร่ก็เจอ ดังนั้นมันทำให้ตัวเขาอะจะไปไหนก็ได้ จะทำอะไรก็ได้กับคุณนะคะ เออ แล้วก็ เอ่อ เขารู้ค่ะว่าถ้าหากว่าเขาไม่สนใจหรือว่าเขางอนหรือว่าเขาแบบจะทำอะไรกับคุณก็ได้ คุณพร้อมที่จะง้อ แล้วก็พร้อมที่จะ รักแล้วก็อยู่ตรงนี้กับเขาไม่ว่าเขาจะทำตัวแบบไหนก็ตามแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณเขาก็ขาดคุณไม่ได้เหมือนกันเพราะไพ่หนึ่งเพราะว่าไพ่เด็กถือถ้วยแล้วก็ไพ่หกไม้เท้าขึ้นมามันเป็นมันเป็นไพ่ของคนที่ ตัวเราก็อยู่ในชีวิตของเขามานานเหมือนกันนะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วไม่ว่าระยะเวลาจะผ่านไปแค่ไหนเส้นชัย เส้นชัยมันอยู่ไกลขนาดไหนอ่ะ เขาก็จะพาคุณไป หรือเขาก็คาดหวังว่าคุณจะเป็นเส้นชัยของเขาไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนไม่ว่าเขาจะไปไหนหรือกลับมาเขาคาดหวังว่าคุณจะอยู่รอเขานะคะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันลัคนากันกับคนที่คุณนึกถึงนะคะเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ เก้าเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ ไพ่ห้าดาบนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญค่ะชาวราศีกันลัคนากันนะคะเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์มารู้สึกว่าจะมีการ เข้ามาของโอกาสใหม่ๆเออ แล้วทีเนี้ยไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเข้ามาทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขาอะแต่จะมีใครคนใดคนหนึ่งที่เริ่มที่จะวิตกกังวลคิดเยอะคิดมากแล้วก็กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะหลุดมือไป นะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ ความสัมพันธ์นี้ตามหน้าไพ่ถึงแม้ว่าจะมีความวิตกกังวลมีความไม่สบายใจแต่ก็ยังถือความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ดังนั้นไม่รู้สึกว่ายังไม่ไปไหน นะคะอืมยังไม่ไปไหนนะคะหรือใครที่เอ่อใครที่เลือกที่จะไปมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมามาแล้วนะคะ เอ่อไม่รู้สึกว่าก็ยังไม่ได้ลืมหรอกนะคะเพียงแต่พยายามที่จะนิ่งพยายามที่จะใช้ชีวิตให้อย่างเป็นปกติมากที่สุดนะคะชาวกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันลัคนากันขอคำแนะนำนะคะคำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่เจ็ดถ้วย เป็นไพ่แปดเหรียญค่ะ ไพ่สิบถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าชาวราศีกันลัคนากันอย่างที่ไม่บอกเนาะว่าบางคนเนี่ยนะคะใช้เวลาในชีวิตนะคะของกันและกันมานานอย่างน้อยแปดปีสิบปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่รู้จักกันมาเนาะแล้วก็มันกลายเป็นความผูกพันที่เหมือนคนในครอบครัวไปแล้วนะคะอืมไพ่บอกว่าให้คุณ ทำเขาเรียกว่าถ้าหากว่าใครเนี่ย ยังยังอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ให้สุดความสามารถไปเลยนะคะให้สุดใจไปเลยเพราะว่าถ้าถึงเวลานั้นที่คุณ หมดใจหรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอ่ะมันจะไม่มีอะไรติดค้างแล้วคุณจะ ได้กลับมารักตัวเองได้อย่างเต็มร้อยในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะดังนั้นทำวันนี้ให้มันดีแล้วก็รักตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้ดีที่สุดเพราะสุดท้ายแล้วถ้าหากว่าในความสัมพันธ์นี้มีใครไม่ดีนะคะคนที่คนอื่นที่มองเข้ามาเขาจะไม่ได้ว่าเราได้ว่าเพราะตัวเราไม่ดีนะคะชาวกันไม่เป็นกำลังใจให้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไปให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ